บรรยากาศยามเย็นห้วยไม้ตายนะครับ ลม เย็นเลยนะครับ พระอาทิตย์ใกล้ตกดินเลยครับผม บรรยากาศ นกเยอะเลยนะครับที่นี่ ตอนนี้เราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยไม้ตายนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตรงจุดที่เรายืนอยู่นี่เขาเรียกว่า สะพาน ห้วยไม้ตายนะครับ ครับ บรรยากาศพระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วครับ ลมเย็นมากเลยครับ บรรยากาศรอบข้างครับผม บรรยากาศยามเย็นของที่นี่ครับร่มรื่นมากเลยครับ ทำงานเสร็จก็ แวะพักผ่อนบ้างครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ลุยงานต่อ ได้ยินเสียงนกครับโอ้โหสดชื่นมาก อยู่กับปัจจุบันให้มีความสุขนะครับผม อย่าคิดมาก เกิดแก่เจ็บตายมีทุกคนนะครับผม บรรยากาศครับโอ้โห ร่มรื่นจริงๆครับ เห็นพระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วนะครับผม ความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับผม อย่าไปคิดอย่าไป แค้นใครนะครับผม ยิ่งเรา คิดมาก คิดแค้นคนอื่น ใจเราก็จะไม่มีความสุขนะครับ ครับ อยู่กับปัจจุบันให้มีความสุขมากที่สุด อัตตาหิ อัตโนนาโถนะครับผม ตนแลเป็นที่พึ่งของตนนะครับ นี่คำสอนของพระพุทธเจ้า ยังใช้ได้จนถึงทุกวันนี้นะครับ ตัวเราต้องพึ่งตัวเราให้ได้ก่อนนะครับ ก่อนที่ว่าจะไปพึ่งคนอื่น สิ่งสำคัญเราต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้ก่อนนะครับ โอ้โห นกเยอะมากครับนี่บรรยากาศนะนกอยู่ข้างหลังฮะนกเต็มเลยครับ พระอาทิตย์ก็ใกล้ตกดินแล้วนะครับผม ตะวันจะค่ำลง ใจกับห่วงหา บ้านที่ฉันไกล จากมารับตา ป่านนี้ อยู่ดีอย่างไร ครับผมคิดถึงบ้านนอกนะครับ ครับ เราจบคลิปกันแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ